بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا جاء نصر الله والفتح
เมื่อความช่วยเหลือของอัลลอฮ์และการพิชิตได้มาถึงแล้ว
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
และเจ้าได้เห็นประชาชนในศาสนาของอัลลอฮ์เป็นหมู่หมู่
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
ดังนั้นจงแซ่ซ้องสดุดีด้วยการสรรเสริญพระเจ้าของเจ้า และจงขออภัยโทษต่อพระองค์เถิด แท้จริง พระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษเสมอ